Crossing over to another place, flying higher into outer space. Feel it, breathe it as we're moving closer.
อร่อยเหมือนซุปข้าวโพด
ลูกค้าพักที่ไหนครับ
Raft Jungle Raft ค่ะ
ครับ
พิมมุกค่ะ
พิมมุก
ใช่
พิมมุก
ห้อง108อันเนี้ยไม่มีไฟฟ้าเลยเมย์กำลังจะเดินไปห้อง อันนี้คือวันเสาร์ ก็จริงๆไม่ใช่วันหยุดราชการแต่ว่าก็เต็มเกือบเต็มเขาบอกว่าเกือบเต็ม ก็เดี๋ยวเราจะทานข้าวตอน6 โมงเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าห้องเป็นยังไง มืดเลยเอารองเท้าไว้หน้าห้องไหม เดี๋ยวใส่เข้าไป
I look at the smile in the picture, but it's not a memory, it's a stranger to me. Before I was dealt this arrangement, I lived in a lazy world, adolescent belief.
เราไปเล่นน้ำมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะอาบน้ำ เพราะว่ากำลังจะ6โมงแล้ว เดี๋ยว6โมงก็ไปกินข้าว คือตอนนี้แค่5โมงกว่า แล้วมันไม่มีไฟ มีตะเกียงอันเดียว ดูในกล้องเหมือนสว่าง แต่จริงๆคือมืด มืดมาก คือมองไม่เห็นอะไรแล้ว หยิบของอันนี้คือสัมภาระ ต้องใช้แบบไฟฉายหรือแบบไฟฉายจากมือถือเนี่ยช่วยส่องหาของ ไม่งั้นคือไม่เห็นอะไรเลย ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวเย็นกัน 6โมง5นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปทานข้าวกัน แล้วก็ด้วยความที่ไม่มีไฟ เพิ่งอาบน้ำมา ผมเปียกหลังจากเล่นน้ำ ก็ไม่สามารถสระผมได้ เอ้ย ไม่สามารถไดร์ผมได้จ้า ก็ต้องเป็นผมเปียกๆมากินข้าวนะคะ บรรยากาศดีนะ ข้างในห้องอะคือมืดมากแล้วอะ แต่ว่าข้างนอกยังสว่างอยู่ นี่ผมเปียก แล้วก็หน้าสด ในห้องคือกระจกอะไรก็มองไม่เห็นแทบไม่ได้เห็นหน้าตัวเองเลยค่ะ แล้วกินข้าว <laughs> จิ้งจกเหรอนั่งตรงไหน ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ โอเค พระจันทร์ แล้วก็ตรงนี้มีดาวเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อพูดถึงอ่ะ
น่ารักจังเลย
ไอเดินนะครับ
เอ้ยน่ารัก เซลฟี่อุ้ยรู้งาน
อู้ไวมากเลย
เอ๊ะ
หมดแล้ว
หลบยั่ว <laughs> ถ่ายรูปคู่ดีกว่า นี่ก็เช้าตรู่แล้วนะคะ ก็ห้องก็ยังมืดเหมือนเดิม มืด ห้องน้ำมืด คือมืด <laughs> แต่ว่าจะเอาให้ทุกคนดูว่าครั้งนี้พกอะไรมาบ้างสำหรับสกินแคร์แล้วก็เมคอัพนะคะ เมคอัพเนี่ยแทบไม่ได้แบบแต่งอะไรเลยเอาเมคอัพก่อนละกัน เพราะว่ามันมองไม่เห็น ก็พกมาหลักๆคือคิ้ว ไม่ต้องใช้กล้องไฟฉายมือถือช่วย อันนี้เป็นคิ้วนะคะของ MAC คิ้วเนี่ยหลักๆก็คือมี2อันของ MAC กับอันนี้เป็นมาสคาร่าคิ้ว Benefit แล้วก็อันนี้เป็นแปรงปัดคิ้วแบบเก็บได้เป็น spoolie แล้วก็คอนซีลเลอร์ แต่คอนซีลเลอร์นี่ไม่ได้ใช้เลย วันนี้ก็คือหน้าสดไป อันนี้เอาไว้ต้องใช้ตรง T-zone ตรงส่วนที่เรารู้สึกว่ามันอะไรเงี้ย ก็คือของ Benefit แล้วก็อันนี้ใช้ตรงแถวแก้ม เพราะมันชุ่มชื้นของ JUNGSAEMMOOL นะคะ แล้วก็แก้มกับปาก แก้มกับปากใช้ลิปสติก อันนี้เป็นของ Dior สี 999 ออกแดงๆหน่อย อันนี้ Burberry เดี๋ยวใส่เอาไว้ใต้คลิปนะคะว่าสีอะไร ส่วนสกินแคร์ คือพกอันเล็กๆมาอย่างเดียว หน้าเนี่ยเป็นของ Aesop ทั้งหมด Parsley Seed นะคะ มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่คือพยายามสุดพลังและ อันนี้เป็น Body Cleanser สบู่ แล้วก็อันนี้เป็นแชมพูของ Aesop หมดเลย อันนี้เป็น Parsley Seed Cleanser นะคะ แล้วก็ Parsley Seed Serum นี่คือใช้ครั้งที่2 ตอนทริปอุดรก็เอา Aesop ไป เพราะว่ามันอันเล็ก ใช้ดีอยู่นะคะ ชุ่มชื้นอะรู้สึกว่าน่าชุ่มชื้นดี แต่ว่ายังไม่เคยใช้ติดต่อกันในระยะยาว ก็เลยอาจจะบอกไม่ได้ว่า เฮ้ย คือเห็นผลอะไรชัดเจน แต่ว่าเท่าที่ใช้แบบระยะเวลาสั้นๆอะชอบ แล้วก็กันแดดของตรีมานะคะ ตรีนี่ดี เคยบอกใน Instagram ไปไลฟ์ว่าแบบชอบมากหน้าไม่มันไม่แห้งอะคือเหมือนผิวทำให้มันผิวเราเป็นแบบผิวธรรมดา แล้วก็ กลิ่นดีมากๆสไตล์ทรีนะคะ เนื้อดี cleansing oil ของทรี อันนี้เซตเป็นแบบธรรมชาติหมดเลยเนาะ แล้วก็อยู่ดีๆสิวก็ขึ้นที่คาง เยอะแบบ3เม็ด 2-3 เม็ดอะไรเงี้ย ก็เลยต้องเอา มาร์ค เป็น clay mask ของทรีนะคะ เอามาทาโบกไว้ตอนกลางคืนแล้วก็นอนไปเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบไม่ทำให้หน้าแห้งอะ่ะ คือดูดซับความมันสิ่งสกปรกออกไป แต่ว่าหน้าไม่แห้งเลย แล้วก็เลย ใช้ โบกสิวตอนนอนไปเลยนะคะ แล้วก็มอยเจอไรเซอร์เนี่ยใช้อันนี้เอามาของ Belif Aqua Bomb หมดแล้วสำหรับสกินแคร์ ก็สกินแคร์กับเมคอัพที่เอามานะคะ ก็อันนี้อ๋ออันนี้มีอันนี้ด้วย CeraVe ใช้ทาตัว Moisturizing Cream ประมาณนี้นะคะ เรากำลังจะไปหมู่บ้านมอญกันนะคะ ที่รีสอร์ทเขาก็จะมีไกด์พาไป ไม่ใช่รีสอร์ทที่พัก เขาก็จะมีไกด์พาไป เราก็จะตามเขาไป มีรอบเดียวตอนเช้าคือ 8:30
ความหมายที่ว่าคนที่มาชมหมู่บ้านมอญของเรานะคะ ก็จะช่วยให้อายุยืนยาวเหมือนเช่นซุ้มนี้ค่ะ ค่ะถ้าว่าพี่จะนั่งพักก็นั่งพักกันก่อนได้เลยนะคะ
<laughs> ไหวอยู่ค่ะ ไหวอยู่
ไหวไหมคะ
<laughs>
แต่ก่อนนะคะ ประเทศพม่านะคะก็คือประเทศของมอญค่ะ พม่าเขาจะมีเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าอังวาเท่านั้นค่ะ โดยที่ช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงล่าอาณานิคมทำให้พม่ามาตีประเทศแล้วก็ทำให้เรานั้นเสียประเทศไปค่ะ โดยที่พม่านั้นเขาก็ยึดไปทั้งภาษาของมอญแล้วก็เอกลักษณ์แล้วก็ทุกอย่างของคนมอญเข้าไปค่ะ
ตัดไฟเยอะมาก
Head like a lit match, shifting your weight back. I've been over, this isn't over. They just make noise again and again and again. Okay. And they're just boys again and again and again.
เราจะปิดคลิปนี้กันตรงนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะ 10 โมงแล้ว เดี๋ยวประมาณ 11 โมงก็จะออกแล้วก็กลับกรุงเทพ ก็รวมๆนะ ดีมากค่ะ บรรยากาศคือดีมาก ที่พักก็โอเคแหละ มันมืดๆหน่อยอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่มีไฟฟ้า เราใช้ชีวิตแบบมีไฟฟ้ามาตลอด มันก็อาจจะไม่ค่อยชิน แต่ว่ามันก็ได้เรียนรู้อะไรแบบที่แตกต่างออกไป แต่ว่าข้อเสียของที่พักก็คือว่ามันแบบเหมือนห้องข้างๆทำอะไรเราก็ได้ยิน เขาคุยอะไรกันเราก็ได้ยินในขณะเดียวกันเราคุยอะไรเขาก็จะได้ยินนะคะ ความส่วนตัวมันอาจจะรู้สึกว่าส่วนตัวแหละ ไม่มีใครเห็นว่าเราทำอะไรอยู่ แต่ว่ามันได้ยินเสียงไงเนาะ แล้วก็อันนี้คือข้อเสียหลักๆ แต่ว่าพวกแมลงจิ้งจกตุ๊กแกยังไม่เห็นตัวเป็นๆ เพราะว่ามันมืด แต่ก็ได้ยินเสียงแบบไกลๆ ใครที่กลัวแบบสัตว์อะไรเงี้ย ก็น่าจะรอดอยู่นะคะ พี่นางคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราจะลองดูสักครั้งหนึ่ง เพราะบรรยากาศมันดีมาก อากาศดีมาก ตอนเช้าจะเย็นๆ ตอนกลางคืนเมื่อคืนหนาวเลยนอนในมุ้ง คือบางคนรีวิวบอกว่ามียุง แต่ว่าตัวเองยังไม่เจอแบบยุงกัดเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เจอเลยนะคะยุง คือรวมๆคืออากาศดีมาก แล้วก็เสียงน้ำคือดี อยากให้ทุกคนมาลองด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง จะพักตรงไหนก็ได้ค่ะ แบบจะมีไฟฟ้าหรือไม่มีก็ได้ แต่ว่าการที่แบบลองออกมาอยู่แบบใกล้ๆธรรมชาติเนาะ มันก็ชาร์จพลังอะไรบางอย่างให้กับเราได้เยอะเหมือนกัน เนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่นันจะนอนอ่านหนังสือแป๊บนึงประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็จะกลับแหละ งั้นเราปิดคลิปกันตรงนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
When she wants plenty.
She gets plenty, then she gets plenty more. When she wants plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets plenty. Then she gets plenty more.
Watching her driving by in her new whip so fly, wish she could sing me a lullaby. To scoop her, I've gotta try. In her eyes, there's a flame that burns right through my soul. Can't pretend to be cool, about to lose my control. Yeah, I know she's got plenty. Admirers, she's got many. Like an exotic fantasy, into a frenzy she sends me. Wow, I have to sit down and gather my wits now. Wanna caress those hips now. Wanna kiss those lips now.
Hello. Hey, baby. I know you're calling, I didn't answer twice. Baby, that's okay. It's nice for you to call anyway. See, okay. See, hey, baby. You know it's okay if you don't call me anymore, 'cause I got a plenty truckload of niggas like you at my door.
When she wants plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets plenty. And then she gets plenty more.
Every day is her day, and every year is her year. Anyone tries to buy her, they straight disappear. She don't care if you play yourself, trying to step to her. The illest of gangsters are showing respect to her. She be glamorous, she ain't impressed with show. She don't like your new clothes. She don't care about your player pose. Do you suppose I could hook up and spend time with her? She's just how I dream. I bust my nine for her.
When she gets plenty, she gets plenty. When she gets plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets.